สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับ ผมก็มีพัสดุจากไปรษณีย์ไทยนะครับ ได้เดินทางมาถึงนะครับที่ร้านผมแล้ว ซึ่งนะครับผมได้สั่งซื้อเหรียญนะครับ อีกแล้วครับ ไม่มีใครส่งมาขายก็ซื้อครับ ซื้ออย่างเดียวเดี๋ยวเราไปแกะนะครับ พัสดุในนะครับใน ซองกระดาษนี้เลยว่าคืออะไรนะครับ เหมือนเดิมครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับอ่ะนี่ครับ มีแค่นี้เองนะครับ มีแค่นี้เองอ่ะอันนี้ซองก็ อ่ะเอาวางไว้ มาดูครับว่า ด้านในนี้คืออะไรนะครับ รายการนี้นะครับก็เชื่อว่าหลายท่านนะครับน่าจะคุ้นแล้วแหละ เพราะว่าผมก็ทำคลิปบ่อยมากนะครับ ซึ่งเหรียญเนี้ยนะครับ เป็นเหรียญที่ผมเคยได้มานะครับ ในสภาพไม่ผ่านใช้อยู่ครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งผมก็ได้ขายให้กับ FC ของผมไป นานแล้วนะครับ ประมาณเดือนที่แล้วนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ผมได้มาใหม่นะครับผมได้มาใหม่ คิดว่าสภาพน่าจะสวย สวยก็คือสวยพอที่จะส่งสถาบันเกรดนะครับ เพื่อ เก็บไว้นั่นเองนะครับ ส่งเพื่ออะไรครับ คือถ้าเหรียญสวยๆส่วนมากนักสะสมจะนิยมนะครับ เก็บสะสมเหรียญนะครับ จะสะสมเหรียญคือนักสะสมเนี่ยครับเขาจะมองว่าการเก็บเหรียญที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือการเก็บเหรียญที่นะครับให้เหรียญอยู่ในตลับ grading นั่นเองนะครับ อย่างที่หลาย ๆ ท่านนะครับ ที่อยู่ในวงการก็คงจะทราบดีว่ายกตัวอย่างเลยที่เห็นได้ชัดเจนก็คือแผงปี 2546 แผงม่วง นะครับ แผงม่วงนี่ผมบอกเลยว่าโอ้ครับ เหรียญ5 บาทมีคราบแทบทุกแผง ซึ่งถ้าแผงไหนไม่มีคราบนะครับ ผมเชื่อเหลือเกินว่าแผงนั้นน่าจะราคาสูงกว่าแผงอื่นๆนะครับอันนี้คือเรื่องจริงครับ ส่วนใหญ่นักสะสมก็จะหาแผงที่ มีความสวยงามกันในเรื่องของเหรียญ5 บาทปี46นะครับ แต่ปัจจุบันครับมีแผงเขียวเล็กออกมาของกรมธนารักษ์นะครับ ซึ่งได้ออกมาแลกจ่ายเมื่อประมาณช่วงเดือนมีนา 2565 นะครับอ่ะมาดูครับว่าเหรียญใน ตลับเมาส์สีเหลืองนี้คือเหรียญอะไรนะครับ เหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับ FC ที่เข้ามาใหม่ นี่คือเหรียญ1 บาทนะครับ ปี 2534 นะครับผม ต้องบอกเลยว่าปีลึกพอสมควรนะครับอ่ะ ปีลึกไม่ลึกเนี่ยนะครับ มาดูว่าเหรียญนี้มีความพิเศษยังไงนะครับทำไมถึงขายได้นะครับ มีเหรียญหนึ่งที่ขายไม่ได้ครับ มีเหรียญหนึ่งที่ขายได้ ต้องบอกแบบนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับเผื่อหลายท่านไม่เข้าใจนะครับ ดูไม่ออกว่าเหรียญไหนมีราคากับไม่มีราคานะครับ นี่เลยครับก็จะมี ติดแบบนี้มาด้วยเขียนแบบนี้ด้วยคือ 1 บาทปี 34 พระเศียรตรงนะครับเศียรตรง UNC นะครับคือไม่ผ่านใช้ อันนี้คือ UNC เหรียญ1 บาทพระเศียรปกตินะครับพระเศียรปกติก็คือหน้ากับหลังสลับกันแบบนี้นี่นะครับปกติเหรียญจะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับหน้ากับหลังหันสลับกันใช่ไหมนี่ครับนี่แบบนี้เนี่ยผมยังไม่ซื้อนะครับถึงแม้จะเป็นเหรียญปีลึกอะไรเท่าไหร่ก็ตามผมไม่ซื้อเพราะว่าเขาผลิตมากหาง่ายนะครับยังเจอนะบางท่านเข้าใจว่าเหรียญที่อายุเยอะๆครับราคาจะมีจริงๆแล้วไม่มีครับนักสะสมเขาเล่นเขาก็มีหลักเขาก็มีเกณฑ์ในการอ้างอิงเหมือนกันนะครับไม่ใช่เล่นมั่วๆนะครับผมอ่ะผมถึงบอกว่านะครับเขามีวงการนี้อยู่จริงๆนะครับเขามีวงการนี้จริงครับหลายท่านเนี่ยเข้าใจว่ามีเฉพาะวงการพระเครื่องอะไรต่างๆนานาไม่ใช่ครับวงการนี้มีครับก็เหมือนวงการต้นไม้วงการเครื่องเงินอะไรต่างๆนั่นแหละนะครับที่เราอาจจะไม่รู้นะครับคือผมบอกเลยว่านะครับอย่าเพิ่งว่าอย่าเพิ่งด่าเข้ามาเรียนรู้ศึกษาก่อนท่านก็จะเข้าใจเองว่าลักษณะอะไรเป็นยังไงที่เขาเล่นหาที่เขารับนะครับผมอย่าเอาความคิดของตัวเองเป็นหลักนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็คือถ้าท่านเข้าใจนะครับถ้าท่านนะครับ ถ้าท่านเข้าใจหรือมโนไปเองเนี่ยนะครับนั่นคือท่านกำลังอยู่ตรงข้ามกับหลักของความเป็นจริงนะครับผมอ่ะนะครับมาดูเหรียญนี้ครับผมทำไมเหรียญนี้ถึงขายได้ผมรับซื้อเพราะอะไรครับเพราะว่าหน้ากับหลังหันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้ครับนี่นะครับเขาเรียกว่าเหรียญนะครับ1 บาทปี 34พระเศียรตง UNC ครับนี่เห็นไหมครับง่ายๆครับผมง่ายๆครับอ่ะนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อค้าแม่ขายนะครับในกลุ่มนักสะสมที่นะครับเอื้อเฟื้อแบ่งปันเหรียญนี้ให้นะครับผมอ่ะนะครับก็ได้ใช้มาทำคลิปทำอะไรกันนะครับก็คลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคลิปหน้าอย่าลืมติดตามข้อมูลข่าวสารสาระดีๆเหมือนเดิมนะครับ